อีกนิดนึงจัดต่ออีกนิดนึงนะคะ พูดถึง สร้างแต่กระแสลบ เพราะเขาวิพากษ์วิจารณ์ก็จะตายและ FC มันรับไม่ได้ค่ะ ไปใส่ร้ายเขา ทำให้เขามีคนเกลียดชังเขา เพราะว่าช่องแม่ไปสร้างไปปั่นกระแสลบใส่เขาปะนะ เท่าที่กูดูนะ ล้างจานที่มึงออกข่าวมา กูก็ไม่เกี่ยวนะเว้ย กูก็ไปฟัง เอ้า ล้างจานไม่เป็นจ้า <laughs> อายุตั้ง17แล้วว่า ยังล้างจานไม่เป็นจ้า อันนี้ใครปล่อยข่าวออกมา ก็มันปล่อยเองอะ มันไม่ได้ปิดเป็นส่วนตัว คลิปของมันสาธารณะ ทุกคนก็ได้ยินหมด กูก็บอกว่า อุ๊ยตายแล้ว17ปีมึงยังล้างจานไม่เป็น มึงไม่ต้องไปเอาผัวละค่ะ เพราะไปมีผัวก็ต้องล้างจานทำกับข้าวให้ผัวแดกน่ะ กูก็ว่าอย่างนี้ นะ ประเด็นต่อมา เป็นไงคะ ยกเท้าใส่ FC แผ่แว่เลย ก็บอกว่า อุ๊ยตายแล้วทำไมมารยาททางสังคมมันต้องมีนะจ๊ะ คุณเป็นศิลปิน คุณเป็นคนดัง คุณเป็นคนมีกระแสแล้ว อยู่ในองค์กรนะ อยู่วงหมอลำที่อันดับหนึ่งตอนนี้ คุณต้องสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับตัวเอง คุณจะดีไม่ดีจะน่ารักไม่น่ารักขึ้นอยู่กับการวางตัว กูก็ว่าจังซี แล้วกูมาสร้างความเกลียดชังอะไรให้กับอีฮวก ฮะ ไอ้นรกที่เขามาพิมพ์ ไอ้วิปลาส นี่กูฝากถึงมึงโดยตรงเลย รู้สึกมึงไปพิมพ์ด่ากูแต่ละช่องแต่ละช่องต่างๆ มึงทั้งนั้นเลยนะ ถ้ามึงไม่รู้จักกูดีพอ มึงมาฟังกูหลายๆรอบหน่อย ว่าเป้าหมายกูเพื่ออะไร และมึงใช้คำว่าเบื้องหลังของกู เพื่อไปทำลาย อีฮวกเนี่ย เบื้องหลังของกูไม่มีอะไรกูเปิดเผยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรเลยเบื้องหลังกู แต่มึงต้องมองว่าใครได้ผลประโยชน์ นั่นแหละคือเบื้องหลัง ผลประโยชน์คือคนไปดูอีฮวกเยอะ แต่ถ้าเบื้องหลังของมึงกูรู้นะ <laughs> อุ๊ยตายแล้วอ่ะ เบื้องหลังของมึงเนี่ย คนบางคนก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่ มึงก็ไปคิดเองว่าใครมีเวรมีกรรม ใครกำลังชดใช้เวรใช้กรรม ไปคิดเอาจ้า กูไม่รู้นะว่าใครจะตายแล้วหรือใครจะรอดไม่รอด กูก็ไม่รู้ แต่กูนั่งทางในดูแล้วว่ะ เบื้องหลังของมึงอ่ะมีแน่นอน มึงก็รู้ดี แต่กูไม่มีจ้ะ <laughs> กูมีแต่สร้างกระแสให้มัน ถ้ากูไม่พูดป่านนี้ อีฮวกมิดจีรีไผสิไปเบิ่งมัน เพราะว่าช่องกูใครก็จับตาดู แม้กระทั่งช่องใหญ่เขาก็มาดูช่องกูเยอะ เพราะอะไร เพราะกูมี เขาเรียกว่า กูโดนเขารายงานอยู่ กูจังสี่เลย เออ ใช่ไหมคะ มึงต้องคิดดีๆนะวิปลาสนะ กูไม่ได้มาปั่นเพื่อให้คนเกลียดเขา แต่มึงต้องดูการพูดของกูด้วย กูหมายถึงอะไร กูไม่อยากเห็นสังคมที่มันเน่าเฟะ กูไม่อยากเห็นสังคมที่มันบิดเบี้ยว ดีก็ต้องชื่นชม ไม่ดีก็ต้องปรับปรุง โอกาสข้างหน้า เขาอาจจะมีคนเชิญเขาไปออกทีวี อาจจะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ อนาคตมันก็ไม่แน่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องสร้างภาพพจน์ที่ดีๆให้กับตัวเอง บ่แม่นว่ายกตีนใส่ FC แน่ ทำทาลมแน่ เป็นอะไร กระแสดีๆทำไมไม่สร้าง สร้างแต่กระแสลบ เพราะเขามาวิพากษ์วิจารณ์ โอ๊ยจะตายแล้วอะ ไปปั่นให้คนเกลียดเขา ใครไม่มีใครเกลียดใคร ถ้าใครไม่ทำตัวเอง กูจะเกลียดเขาเพื่ออะไร กูไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร กูมันเป็นยูทูบเบอร์ กูก็ต้องการมิตร กูก็ไม่อยากมีศัตรู แต่อะไรที่ดูแล้วมันไม่ใช่ กูก็ว่ามันไม่ใช่ ก็ต้องปรับปรุง กูก็ยังเห็นเขามีความสำเร็จที่สง่างาม ไม่ใช่ว่ามีความสำเร็จที่บ้าๆบอๆ มันเป็นยังไงวะ กูไม่เข้าใจพวกมึง เข้ามาคอมเมนต์ใส่กูนี่ โอ้ย ทั้งไปด่ากูตามช่องต่างๆ คำว่าเบื้องหลังสำหรับกูไม่มี กูไม่มีเบื้องหลังกับใคร เพราะไม่มีใครมากล้ามีเบื้องหลังกับกูด้วย ถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตกูเนี่ย ต้องมาดูดวงเท่านั้น ถ้าไม่ดูดวงกูไม่คุยด้วยค่ะ เคลียร์นะจ๊ะ แต่สำหรับเบื้องหลังมึงกูรู้ว่ามึงอยู่กับใคร เบื้องหลังของมึงคือใครกูรู้ แต่กูก็เชื่อว่าเวรกรรมเขากำลังทำงานอยู่ กูพูดได้แค่นี้ล่ะ ถ้ากูทำไม่ดี กูก็ยินดีน้อมรับเวรกรรมที่กูทำไว้ กูน้อมรับค่ะ แต่ถ้ากูทำไม่ดีนะ ให้เวรกรรมเล่นงานกู แต่ถ้ากูทำดี ขอให้กูเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย มึงจะวัดกับกูก็ได้นะ ไอวิปลาส ระหว่างกูกับมึงใครจะเจริญกว่ากัน ถ้ามึงคิดว่ากูทำลายเขาอะนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างกูไม่ได้นั่งเทียนพูด แต่กูไปดูคลิป ไปดูพฤติกรรมของเด็ก ในแต่ละวันมันพูดอะไรบ้าง มันทำยังไงกับแม่มันบ้าง กูก็ไปดูมาค่ะ กูก็มาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วกูบอกว่าคนเราถ้ามึงไม่ให้ความเคารพบุพการี มึงก็จะไม่มีวันเจริญรุ่งเรือง เพราะบนโลกใบนี้ไม่มีใครใหญ่กว่าพ่อแม่ กูจะบอกให้ และกระแสต่างๆที่ผ่านมาเป็นยังไงคะอีฮวก อยากจะเป็นลูกผู้บริหาร อยากจะเป็นลูกรักไม่ใช่อยากหรอกแบบว่าเนี่ยนะเป็นลูกของผู้บริหารนะลูกของซอนะลูกของบอลนะ ทั้งที่ว่าพ่อแม่ตัวเองก็มี อันนี้ก็คือมีแต่กระแสบ้าๆโบๆ ทำไมมึงไม่รักพ่อแม่มึงล่ะมึงอยากจะไปเป็นลูกคนอื่นแบบเนี้ยอยากเป็นจังเลยอ่ะแต่ดูๆแล้วก็น่าจะเป็นจริงๆแล้วล่ะเพราะว่า พอมีอะไรเขาก็ปกป้อง ก็มึงพวกมึงพูดถูกแล้วแหละอาจจะเป็นลูกรักจริงๆก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่ากูรู้ว่าอีกคนเขาก็มีพ่อแม่เขาก็ประกาศนะเขาประกาศอยู่บนเวทีอยู่เขาเป็นลูกของแม่เขาเขาไม่ได้เป็นลูกใคร อันนี้กูก็เชื่ออยู่ อีลาเป็นลูกของแม่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้กูภูมิใจและที่เขา เทิดทูนเขาภูมิใจที่เขาเป็นลูกของแม่ แต่บางคน ไม่ได้ภูมิใจเป็นลูกของแม่เลยอยากจะเป็นลูกของคนอื่น10 ปี10 ชาติมันก็ไม่เจริญหรอกค่ะ ภายใต้อุ้งตีนนี้มึงลืมตาลูกมึงก็คือลูกของพ่อกับแม่มึงต่อมึงอุปโลกจะเป็นลูกคนโน้นคนนี้กูถามหน่อยขนาดแม่มึงมึงยังไม่รักแล้วมึงคิดว่าคนอื่นจะไว้ใจมึงให้มึงรักเหรอไม่มีใครไว้ใจหรอกค่ะ อันนี้ก็ basic basic ไม่ต้องไป advance ก็ได้ นะ มาฟังกูเยอะๆค่ะจะได้รู้ว่ากูเป็นคนยังไง ใครจะมาใส่ร้ายใครทุกวันนี้มันเป็นโลก โซเชียลเขาเรียกว่าตาทิพย์มันพิสูจน์ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายใคร ทุกคนก็มีกล้องทุกอย่างมันถูกพิสูจน์ด้วยตัวของมันเองกูก็ไม่อยากใส่ร้ายใครกูก็กลัวบาปกรรมกูก็มีหัวใจย่านบาปค่ะ ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมเหมือนกันแต่ที่อยากเห็นความสำเร็จ กตัญญูพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญ ลูกทุกคนถ้ากตัญญูพ่อแม่และรวยหมด จะไม่มีวันตกต่ำนี่คือสิ่งที่กูพูดกูเตือนอีฮวก แต่อีฮวกก็ไม่ทำมันก็จะไปรักคนนั้นจะไปรักคนนี้ไปอาศัยเอาพ่อคนอื่นแม่คนอื่นเป็นพ่อเป็นแม่อยู่หั่นล่ะมันก็ทำอยู่อย่างนั้นที่กูพูดกูอยากให้มันรักพ่อแม่มันบ้างให้เกียรติแม่บ้างไม่ใช่ว่าตะคอกแม่แวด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 เวลาแม่มันเข้าหามันโอ้ยพี่น้องพี่เต้าโอ้ยย่านลูกย่านลูกอยู่สิแม่ไปย่านหาสแตกยังลูกซื่อๆจะให้ลูกใหญ่กว่าพ่อแม่ได้ยังไงนั่นเท่ากับว่าเป็นพ่อแม่รังแกลูกทำให้ลูกติดเวรติดกรรม ไม่ต้องไปกลัวลูกนะทุกคนนะถ้าเรามีลูกอ่ะ ฮัลโหล
โลค่ะแม่หญิงพารวยบ่ค่ะ
ว่าไงคะ
โอ้ยแม่เอ้ยข่อยฟังเจ้าทุกมื้อข่อยถึงอยากหัวพร้อมข่อยยังเป็นตุน
เนี่ยเดี๋ยวแม่หญิงทำคลิปก่อน
เจ้า
เดี๋ยวแม่หญิงทำคลิปแป๊บหนึ่ง
เจ้าเว้า ว่าเจ้าเว้าความจริงแหมเจ้าถึงกูข่อยเบิ่งอยู่ลงอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าหัว
<laughs> โอเคค่ะ <laughs> FC โทรมา เขาไม่เคยโทรมาแม่ แต่เขาไปดูคลิปแม่ไง แล้วเขาก็อยากหัวน่ะนะ เนี่ยดูคลิปแม่หญิงเนี่ยไม่ต้องมาเอาสาระอะไรมากมายค่ะ ชมเพื่อความบันเทิง แต่ให้รู้ไว้อย่างหนึ่ง ไม่เคยคิดทำลายใครนะคะ อยากจะดูอะไรที่สวยงาม อยากจะเห็นความสำเร็จของเด็กๆทุกคนนะคะ ณ วันนี้ความเชื่อมั่นศรัทธา และความรักความหวังดีที่ทุกคนมีให้กัน อันนี้แม่หญิงชื่นชมนะคะ เหมือนอีหลานี่ เราบ่ได้คิดไล่กับไผ เราบ่ช่างบ่เกลียดอะไรไป เราก็มีแต่คนหักคนหอม มันก็มีความน่าประทับใจ คนก็เว้าถึงด้วยความภาคภูมิใจ บ่แม่นว่ามาด่าแม่เจ้าของตะโคกแม่เจ้าของแวดแวดแบบเนี้ย อ้าว มันน่ามองตรงไหนวะ คนเขาจะรักใครสักคน เขาจะดูว่าคุณมีความกตัญญูแค่ไหน คุณรักแม่คุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้รักแม่คุณ มันก็ดูไม่สวยงาม เป็นลูกต้องรักกตัญญูต่อพ่อแม่ ต้องให้พ่อแม่อยู่ดีกินดี ต้องให้เกียรติพ่อแม่เทิดทูนท่าน แม่หญิงเคยมีประสบการณ์ที่ต้องเน้นเรื่องนี้ เพราะแม่หญิงก็เคยพูดไม่ดีกับแม่ตัวเอง ทำให้แม่หญิงตกอยู่ในวิบากกรรมมาเกือบ 40 ปีนะคะ ทำไมแม่หญิงจึงเน้นว่า มึงคือบ่ฮักแม่มึง มึงคือบ่เว้ากับแม่มึงดีๆแน่ กูเคยเจอมาแล้ว เอาประสบการณ์ทั้งชีวิตมาเตือนนะเนี่ย มันบาปกรรมจริงๆกับเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นค่ะ ถ้าเราพูดไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ย กรรมหนักมาก ดิ้นจังใดก็บ่หลุด มันคือกรรมสวรรค์เขาไม่ยอม ถ้าใครอยากรวย คุณไม่ต้องไปไหนเลย ไปทำดีกับพ่อแม่ รวยทุกคนค่ะ อีหลีนะคะ คลิปนี้ก็มาตอบอวิปริตวิปลาสนั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันประเด็นลูกการชัยนะคะ